ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม มีภารกิจครับ วันนี้เรามาวัด
พุทธคยา
พุทธคยานครับ
สวย
สวย ให้ดูรอบๆกันครับ นี่ครับ เป็นวัด สวยงามนะครับ เราจะ ไปถวาย ดอกบัวครับใน องค์ในสถูปเจดีย์ครับ แดดร้อนมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างในให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ต้นศรีมหาโพธิ์ที่มาจากอินเดียเลยค่ะต้นนี้เป็นต้นโพธิ์เก้าต้น ที่มาจากอินเดียค่ะมาปลูกไว้ที่พัทยา ณ วัดแห่งนี้
ครับ มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับที่เป็นรูปปั้นตัวแทนของท่าน อยู่ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ